อ้ามีอะไรอีกอเขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าบวชมานานกว่าห้าสิบพรรษายังไม่เข้าใจแม่นคำง่ายๆตื้นๆเช่นคำว่าโลกิยธรรมกับโลกุตรธรรมโดยอธิบายตามอัตโนมัติของตัวเองแล้วกล่าวตู่ว่าเป็นพุธพทธพจน์นี้มันเป็นอย่างไรกันครับอ่านี่มันตอบมาแล้วอธิบายมาแล้วในขอ้อข้อที่แรวมาว่าโลกิยธรรมเป็นอย่างไรโลกุตรธรรมเป็นอย่างไร เราก็อธิบายให้ฟังแล้วตามข้อเท็จจริงที่มีอยู่ในหมู่มนุษย์ซึ่งก็ตรงตามหลักของพระคำพีไม่มีคำตอบอะไรอีกสำหรับคำถามข้อนี้เราได้อธิบายมาแล้วโดยละเอียดในการคำถามคำตอบข้อข้อที่แล้วมาเอาข้ออื่นดีกว่าก็กล่าวหาท่านอาจารย์ว่าไม่มีความรู้ความเข้าใจในตัวปัญหาของธรรมะนี่จะว่าอย่างไรครับ ไม่มีความรู้ความเข้าใจในตัวปัญหาของธรรมะ <c oughs> ใครไม่ฟังถูกตัวปัญหาของธรรมะเขมามีทำขยายความว่าอย่างไงเกี่ยวกับอนี้ที่เกี่ยวกับโลกิยธรรมและโลกุตรธรรมตามแบบอภิธรรมที่กล่าวถึงจํานวนจิตเจตสิกอืมถ้าอย่างนี้ก็ก่อชัดหน่อยปัญหามันชัดหน่อย ไม่มีความรู้ความเข้าใจในตัวธรรมะ <c oughs> ที่กล่าวทำแบบอภิธรรมมีหลักจำนวนจิตจำนวนเจตสิกเรื่องอภิธรรมมันเป็นเรื่องถ้าพูดไปมันก็เป็นการทะเลาะกับอภิธรรมเราก็ถือว่าอภิธรรมไม่ได้อยู่ในรูปของพระพุทธวจนะเอาพระพุทธวจนะไปอธิบายเอาตาม ความพอใจความเห็นของตัวเองเรียกว่าคำพีพระอภิธรรมเราถือว่าคำพีอภิธรรมเหล่านี้ยกไปทิ้งทะเลสเสียหมดก็ได้โลกนี้ก็ไม่ขาดอะไรไปเหลืออยู่แต่วินัยกับสุดตันตะก็พอเราจึงอธิบายหลักทุกและหลักความดับทุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามแบบของตามหลักของ ปฏิจจสมุปบาทหรืออิทปัปปเจตาคัมภีอภิธรรมเอาเรื่องปฏิจจสมุปบาทไปอธิบายใหม่ก็ยิ่งไม่ไม,ไม่ไม่มีความกระจ่างและน้อยน้อย,น,อยน้อยกว่าที่มีอธิบายอยู่แล้วในสุดตันตปิดดกพูดในชาติว่าเรื่องความดับทุกข์ที่คัมภีอภิธรรมเอาไปอธิบายนั้นมีน้อย,น,อยน้อยกว่าที่มีอยู่ในสุดตันตปิดดกเพราะเขาเอาไปอธิบายในแง่ที่มันเฟ้อ คือเฟอร์ในทางปรัชญาเฟอร์ในทางอักษรศาสตร์เฟอร์ในทางตักกะเฟอร์ในทางอะไรหลายอย่างซึ่งไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ดังนั้นเราจึงไม่สนใจเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์เราสงวนไว่าแต่เรื่องปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์เท่าที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกมันมากท่วมทนกว่าที่ไปอธิบายในอภิธรรมปิฎก ตัวหนังสือในอ,อ,อภิธรรมปิดกอาจจะมากหรือมากกว่าหรือเท่ากันก็ตามใจเถอะแต่ว่าเนื้อหาแล้วมันไม่มีมันมามีอยู่ในคำพีสุตตันตปิดกซึ่งเป็นต้นตอที่พวกอภิธรรมยืมคำไปอธิบายเป็นรูปอภิธรรมปิดกอย่างเฟอร์นั่นเราไม่ชอบเฟอร์เราไม่ชอบเกินเราชอบที่ตรงไปตรงมา เท่าที่มันจะดับทุก์ได้ทั้งคอยสนใจเรื่องความดับทุก์มีอยู่พร้อมแล้วในพระสุตตันตปิฎกซึ่งมีพระวินัยเป็นเบื้องต้นจึงขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคัมพีอภิธรรมปิฎกทั้งหมดนั้นเอาไปทิ้งทะเลเสียก็ได้โลกนี้ก็จะไม่ขาดอะไรไปนอกจากความเฟอร์ถ้าอยากจะเฟอร์เรื่องอปรัชญาเรื่องตักกวิทยาเรื่อง อักษรศาสตร์รนองนี้แล้วก็ได้คำพีอภิธรรมปิดดมันยังมีประโยชน์และมีประโยชน์อย่างยิ่งในแง่นี้แต่มันไม่ได้พูดถึงความดับทุกขถ้าพูดถึงความดับทุกขแล้วเอาคำพีอภิธรรมทั้งหมดนี้ไปทิ้งทะเลเสียก็ได้โลกนี้ก็จะไม่ขาดอะไรไปในเรื่องที่เกี่ยวกับความดับทุก